หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ ห้าสิบสาม อยู่กับปัจจุบันขณะ ตอนที่สอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จกลับมายังวัดเชตวัน ช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิ พระองค์ทรงเผชิญหน้ากับฆาตกรผู้โด่งดัง ชื่อองคุลิมาน และทรงทำให้โจรผู้นี้สำนึกกลับใจได้ เช้าวันหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์เสด็จเข้าสู่กรุงสาวัตถี ปรากฏว่าบ้านเมืองเงียบสงบ เงียบราวกับเป็นเมืองร้าง ประตูทุกบ้านปิดหมด ไม่มีใครออกมาเดินบนท้องถนน พระบรมศาสดาทรงยืนอยู่ตรงหน้าประตูบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งพระองค์ทรงเคยมารับอาหารบิณฑบาตตามปกติ ประตูแง้มออกมา เมื่อเห็นว่าเป็นพระสมณโคดม เจ้าของบ้านรีบออกมานิมนต์พระองค์ให้เสด็จเข้าไปในบ้าน ทันทีที่เข้าบ้าน เจ้าของบ้านปิดประตูลั่นดานทันที แล้วจึงนิมนต์พระพุทธเจ้าให้ทรงประทับนั่ง อุบาสกคนนี้ทูลขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยภัตตาหารภายในบ้านของเขา พระผู้มีพระภาคเจ้า วันนี้เป็นวันอันตรายมาก ไม่ควรออกไปข้างนอก มีคนเห็นจอมฆาตกรองคุลิมานป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ เขาพูดกันว่า องคุลิมานฆ่าคนมากมายในหลายเมือง ทุกครั้งที่มันฆ่าคน มันจะตัดนิ้วหนึ่งนิ้วของเหยื่อ แล้วนำมาร้อยกับเชือก เป็นพวงมาลัยคล้องคอ ว่ากันว่า เมื่อมันฆ่าคนได้หนึ่งร้อยคน และมีมาลัยนิ้วมือหนึ่งร้อยนิ้ว แขวนรอบคอ มันจะมีอำนาจชั่วร้ายและน่ากลัวยิ่งขึ้น แต่แปลกที่มันไม่เคยขโมยทรัพย์สินสิ่งใดจากคนที่มันฆ่าเลย ตอนนี้พระเจ้าปเสนทิได้จัดกองทหารหลายชุดออกตามล่าองคุลิมานแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า เหตุใดพระราชาจึงทรงใช้ทหารทั้งกองเพื่อตามล่าโจรเพียงคนเดียว พระสมณโคดมที่เคารพ องคุลิมานนั้นอันตรายมาก มันมีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ ครั้งหนึ่งมันสามารถเอาชนะคนถึงสี่สิบคนที่เข้ามารุมล้อมมันบนถนน ปรากฏว่าองคุลิมานฆ่าคนพวกนั้นเกือบหมด ที่รอดชีวิตก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ว่ากันว่ามหาโจรคนนี้หลบซ่อนอยู่ในป่าชาลินี ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้ป่าแถวนั้น เมื่อไม่นานมานี้ ตำรวจอาวุธครบมือ ยี่สิบ นาย เข้าไปในป่า พยายามจับตัวองคุลิมาน ปรากฏว่ามีสองคนที่รอดชีวิตออกมาได้ ตอนนี้มีคนเห็นมหาโจรคนนี้เพ่นพ่านอยู่ในเมือง จึงไม่มีใครกล้าออกไปทำงานหรือซื้อข้าวของ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขอบใจชายเจ้าของบ้านที่เล่าเรื่ององคุลิมานแก่พระองค์ จากนั้นทรงยืนขึ้นเพื่อเสด็จออกไป เจ้าของบ้านทูลขอร้องให้พระองค์อยู่ในที่ปลอดภัย แต่ก็ทรงปฏิเสธ ทรงกล่าวว่าพระองค์ต้องรักษาความศรัทธาของประชาชน โดยการเดินบิณฑบาตตามปกติ พระพุทธองค์ทรงพระดำเนินไปตามทางอย่างแช่มช้า เปี่ยมด้วยพระสติ ทันใดนั้น ทรงได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งมาทางเบื้องพระปราสดางในระยะไกล ทรงรู้ดีว่าเขาผู้นั้นคือองคุลิมาน แต่มิทรงกลัวแต่ประการใด ทรงก้าวเดินต่อไปอย่างช้าๆ ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกพระองค์ องคุลิมานตะโกนลั่น หยุดพระหยุดก่อน พระพุทธองค์ทรงก้าวเดินต่อไปอย่างช้าๆและมั่นคง ทรงรู้จากเสียงฝีเท้าขององคุลิมานว่า เขาชะลอฝีเท้าลง และอยู่ไม่ห่างจากพระองค์นัก แม้บัดนี้ พระบรมศาสดาทรงมีพระชนมายุ ห้าสิบหก พรรษาแล้ว แต่สายพระเนตรและการได้ยินของพระองค์ยิ่งคมชัดกว่าแต่ก่อน พระองค์มิทรงถือสิ่งใดนอกจากบาตรใบเดียว พระองค์ทรงพระสวนขณะที่ทรงย้อนรำลึกถึงอดีตว่าทรงมีความคล่องแคล่วว่องไวเพียงใดในศิลปะการต่อสู้ สมัยยังเป็นเจ้าชายหนุ่ม ไม่เคยมีคู่ต่อสู้คนใดที่สามารถล้มพระองค์ได้เลย พระพุทธองค์ทรงรู้ว่าขณะนี้องคุลิมานเข้ามาใกล้มากแล้ว และคงถือดาบอยู่ในมือ แต่ก็ทรงพุทธดำเนินต่อไปตามสบาย ไม่สะทกสะท้าน เมื่อองคุลิมานวิ่งไล่ทันพระพุทธเจ้าแล้ว เขาเดินเคียงไปกับพระองค์ พร้อมกับพูดว่า นี่พระ ข้าบอกท่านให้หยุด ไฉนท่านจึงไม่หยุด พระพุทธองค์ทรงพระดำเนินต่อไปและตรัสว่า องคุลิมาน ตถาคตหยุดนานแล้ว ท่านสิยังไม่หยุด องคุลิมานรู้สึกตกตะลึงกับพระพุทธดำรัสตอบอันไม่ธรรมดา จึงขวางทางพระองค์ไว้ พร้อมกับบังคับให้ทรงหยุด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทอดพระเนตรลึกลงในดวงตาขององคุลิมาน จนมหาโจรรู้สึกตกตะลึงอีกครั้ง แววพระเนตรของพระพุทธองค์ฉายประกายดุจดวงดาราสองดวง องคุลิมานไม่เคยเผชิญหน้ากับบุคคลผู้มีรัศมีแห่งความสงบเย็นและโปร่งเบาเช่นนี้มาก่อน ใครๆที่พบเขาต่างพากันแตกตื่นหนี ไฉนสมณะผู้นี้จึงไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย พระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรมองเขาราวกับเป็นเพื่อนหรือน้องชาย พระองค์ทรงเอ่ยชื่อองคุลิมาน ย่อมแสดงว่าทรงรู้ถึงความเลวร้ายของเขา แต่พระองค์ยังทรงสามารถดำรงความสงบผ่อนคลายอยู่ได้อย่างไร เมื่อเผชิญกับฆาตกร องคุลิมานไม่สามารถทนต่อสายพระเนตรอันกรุณาอ่อนโยนของพระพุทธเจ้าได้อีกต่อไป พลันกล่าวว่า พระท่านบอกว่าท่านหยุดนานแล้ว แต่ท่านก็ยังคงเดินอยู่นี่ และท่านยังบอกอีกว่า ข้านั่นแหละยังไม่หยุด ท่านหมายความว่าอย่างไร ทรงตอบว่า องคุลิมาน ตถาคตหยุดนานแล้วจากการก่อกรรมที่สร้างความทุกข์ให้แก่ชีวิตผู้อื่น ตถาคตมีแต่ถนอมรักษาชีวิตทั้งปวง ไม่เฉพาะแต่ชีวิตมนุษย์ องคุลิมาน ชีวิตทั้งปวงย่อมต้องการมีชีวิตอยู่ ทุกชีวิตย่อมกลัวความตาย เราต้องหล่อเลี้ยงหัวใจแห่งความกรุณา และปกป้องชีวิตของทั้งปวง มนุษย์ไม่รักกัน ทำไมข้าต้องรักพวกคนพวกนั้นด้วยเล่า มนุษย์โหดร้ายและปลิ้นปล้อน ข้าจะไม่หยุดจนกว่าจะฆ่าพวกมันให้หมด พระพุทธองค์ตรัสด้วยความอ่อนโยน องคุลิมาน ตถาคตรู้ว่าท่านมีความทุกข์จากความเลวร้ายของมนุษย์คนอื่น บางครั้งมนุษย์ก็เลวร้ายอย่างที่สุด ความเลวร้ายเช่นนั้นเกิดจากความโง่เขลา ความเกลียดชัง ความอยาก และความริษยา แต่มนุษย์ก็มีปัญญาและความเมตตาด้วยเช่นกัน ท่านเคยพบพระภิกษุบ้างไหม พระภิกษุปฏิญาณว่าจะปกป้องคุ้มครองชีวิตทั้งปวง ท่านปฏิญาณว่าจะเอาชนะความอยาก ความเกลียดชัง และอวิชชา มีผู้คนเป็นจำนวนมากไม่เฉพาะแต่พระภิกษุ ซึ่งดำรงชีวิตอยู่บนพื้นฐานของปัญญาและความรัก องคุลิมาน ในโลกนี้อาจจะมีคนใจร้าย แต่ก็มีคนใจดีอยู่มากมายด้วย ขออย่าได้ปิดตารับรู้ความจริง มรรคาของตถาคตสามารถเปลี่ยนความโหดร้ายเป็นความกรุณา ความเกลียดชังเป็นหนทางที่ท่านกำลังเดินอยู่เวลานี้ ท่านควรหยุดหันมาเลือกทางแห่งอภัยทาน ความเข้าใจและความรัก องคุลิมานหวั่นไหวในคำพูดของพระสมณะรูปนี้ แต่กระนั้น จิตใจของจอมโจรก็สับสนวุ่นวายด้วยเช่นกัน ทันใดนั้น องคุลิมานรู้สึกราวกับถูกเชือดให้แผลเปิดออก แล้วถูกน้ำเกลือราดแผลนั้น เขาสัมผัสได้ว่า พระพุทธเจ้าตรัสออกมาด้วยความรัก ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเกลียดชังในพุทธองค์ พระสมณะทรงมองดูองคุลิมาน ราวกับว่าจอมโจรผู้นี้มีค่าควรแก่การเคารพ พระสมณะรูปนี้คือพระโคดม ที่เขาเคยได้ยินผู้คนสรรเสริญหรือไม่หนอ บุรุษผู้ที่ประชาชนขนานนามว่าพระพุทธเจ้า